ณวัฒน์เคลื่อนไหวการเมืองอีกครั้งแนะจับตา สอง ธันวาคมนี้ นายณวัฒน์อิสระไกรศีลพิธีกรและผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์แสดงออกความคิดเห็นทางการเมืองโดยแชร์ภาพข่าวของ Workpoint Today ผ่าน Facebook ส่วนตัวในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกสาม เป็นภาพพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีพาดหัวข่าวศาลรัฐธรรมนูญชี้หัวหน้าคสช.ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐประยุทธ์นั่งนายกต่อไปได้ โดยนายณวัฒน์เขียนข้อความเพิ่มเติมว่า สิบแปด กันยายน สองห้าหกสอง หลังขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหลังเลือกตั้งไม่กี่เดือน หากถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐจะขาดคุณสมบัติการเป็นนายก ในวันนั้นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าที่ผ่านมาในยุคคสช.ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐจึงไม่มีความผิดและให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป สอง ธันวาคม สองห้าหกสาม จากคำพิพากษาเดิมไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ แล้วจะอยู่บ้านพักหลวงได้อย่างไร รอฟังคำพิพากษาว่าจะเป็นอย่างไร เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์สภาวะของสังคมไทยครับด้วยความเคารพ ทั้งนี้วันที่ สอง ธันวาคม สองห้าหกสาม เวลา สิบห้านาฬิกา ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดนัดแถลงด้วยวาจา ปรึกษาหารือและลงมติ และอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังในคดีคำร้องที่นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยกับคณะ เข้าชื่อเสนอคำร้องต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร ให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการเป็นนายกของพลเอกประยุทธ์ต้องสิ้นสุดลง อาจเป็นการกระทำขัดกันแห่งผลประโยชน์ เนื่องจากยังอยู่บ้านพักทหาร ทั้งที่ไม่มีสิทธิการพักอาศัย เพราะเกษียณอายุราชการไปแล้ว ซึ่งอาจเป็นการกระทำขัดกันแห่งผลประโยชน์ อันอาจทำให้ความเป็นรัฐมนตรีต้องสิ้นสุดลงหรือไม่ ด้านกลุ่มคณะราษฎรมีความเคลื่อนไหวในประเด็นนี้ ด้วยการนัดชุมนุมในวันที่ สอง ธันวาคมที่ศาลรัฐธรรมนูญศูนย์ราชการ ถนนแจ้งวัฒนะ ในเวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปด้วย